เมนูวันนี้ก็คือหน่อไม้ผัดใส่หมูสามชั้นนะทุกคน
ติดเตาเลยนะทุกคน น้ำมันใส่เล็กน้อยนะ แล้วก็เราจะผัดพริกกระเทียมให้หอมก่อนนะทุกคน กระเทียมให้หอมก่อนนะครับ ผัดพริกกระเทียมให้หอมก่อนนะทุกคน เดี๋ยวค่อยเอาหมูใส่ เอาหมูใส่เสร็จแล้วเอาหน่อไม้ใส่ พริกกระเทียมเริ่มหอมแล้วนะแล้วก็เอาหมูใส่เลยนะทุกคน ผัดหมูให้สุกก่อนนะแล้วให้เอาหน่อใส่นะทุกคน สามชั้นน่ากินมากเลยนะทุกคน ถ้าแห้งไปก็ใส่น้ำซุปหน่อยนึงนะใส่น้ำหน่อยนึงนะทุกคน เอาหมูให้สุกก่อนนะใส่หน่อทุกคน หมูเริ่มสุกแล้วแต่เราจะใส่หน่อไม้เลยนะทุกคน ทีนี้มันเยอะนะเราใช้ตะหลิวช่วยกันนะทุกคน เราใส่น้ำมันหอยก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวนี้น้ำมันหอยก่อนนะครับน้ำมันหอยยี่ห้อนี้มาออกดำๆหน่อยนะทุกคน แต่ไม่ได้ซอสฝาเขียวเลยนะ ผมปรุงรสเนี่ยแล้วแต่ชอบนะแต่ผมใส่แค่นี้พอนะทุกคน น้ำตาลทรายนี่ก็ผมใส่ประมาณ5ช้อนโต๊ะนะครับ รสดีนี่ก็ประมาณ3ช้อนโต๊ะนะทุกคน เครื่องปรุงนี่มีแค่นี้แหละครับแล้วก็ ผัดให้เข้ากันเลยนะ อร่อยมากๆ เหลือขั้นตอนสุดท้ายนี่ทุกคนขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยใส่ต้นหอมแล้วนะ ทุกอย่างอร่อยหมดแล้วลงตัวหมดแล้วนะ เราใส่ต้นหอมนะครับ ผัดอีกทีนะต้นหอมมันสุกก็พอเลยนะ นี่ก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับทุกคน สีสันน่ากินมากๆเลยนะ จานก็เลยใส่จานรูปหัวใจเหมือนเดิมนะทุกคน วันนี้ก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับทุกคนผัดหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะครับ นี่ เป็นอันที่เรียบร้อยดี นะง่าย ได้ไปอีกหนึ่งเมนูหนึ่งมื้อนะครับ ลองเอาไปทำดูอร่อยนะทุกคน คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะทุกคน อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง kukbannxk นี้นะครับผม ลาแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ